ก่อนนอนคืนนี้ วาดสั้นๆ เพียงหนึ่งจบ ทำทุกคืนก่อนนอน ไม่มีเวลาทำบุญ ให้กราบหมอน สวดบทนี้หนึ่งครั้งหนึ่งจบ ศักดิ์สิทธิ์มาก ก่อนนอนหนึ่งครั้งหนึ่งจบ ศักดิ์สิทธิ์มาก สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะ วันนี้นำเสนอเรื่อง ไม่มีเวลาทำบุญ ให้กราบหมอนแล้วสวดบทนี้ก่อนนอน แค่หนึ่งครั้งหนึ่งจบ ศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ การกราบหมอนก่อนนอนเป็นสิ่งที่ปู่ย่าตายายได้แนะนำสั่งสอนให้เราทำมาตลอด สมัยยังเล็ก การกราบหมอนก่อนนอนจึงเป็นกิจวัตรประจำวันอีกอย่างหนึ่ง และก็เป็นการกระทำที่ง่ายๆ ที่ทำให้เรานอนหลับสบาย โดยเฉพาะยามที่ต้องไปนอนต่างถิ่น การกราบหมอนแล้วเอ่ยขอ เจ้าที่เจ้าทางให้ได้อาศัยอย่างสงบสุข ทำให้ชีวิตของการเดินทางที่ผ่านมายังไม่เคยประสบเหตุการณ์ร้ายแรง หรือเหตุการณ์ร้ายใดๆเลย การกราบหมอนนั้นได้พัฒนาต่อมาจากการสวดมนต์ก่อนนอน ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ควรทำเหมือนกันค่ะ จะเป็นสวดมนต์สั้นหรือสวดมนต์ยาว ก็ขอให้ได้สวดมนต์ก็ยังดี เพื่อดึงจิตใจให้ระลึกถึงสิ่งที่ดีงาม ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พ่อแม่ ครูอาจารย์ เพื่อโน้มน้าวจิตใจให้เรารู้ผิดชอบชั่วดี หลังจากชีวิตผ่านเรื่องราวกิเลสตัณหามาตลอดทั้งวัน หมอนคนโบราณจัดว่าเป็นของสูง เพราะให้หนุนหัว จนมีคำขู่เด็กที่เอาหมอนหนุนหัวไปรองนั่งว่าก้นจะเป็นฝี ซึ่งคำว่าก้นโบราณใช้คำว่าตูดนั่นแหละค่ะ ซึ่งเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งเพื่อป้องกันเด็กเอาหมอนไปเล่นจนสกปรก และเมื่อนำเอามาหนุนหัว ก็จะทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ตัวได้ง่าย เพราะหัวของคนเรามีช่องทางรับเชื้อโรคได้ง่ายหลายทาง เช่น ตา ปาก จมูก หู การกราบหมอนมีหลายแบบคือ กราบแบบไม่คิดอะไร ทำเหมือนว่ายน้ำท่ากบ ปลกปลก 3 ทีเป็นจบ และซุกหัวนอนต่อ แบบนี้ก็ไม่แนะนำนะคะ การกราบควรมีสติ อาจกราบแบบ3ครั้งคือ เอ่ยคำว่า อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าแล้วกราบ ต่อมาเอ่ยคำว่า สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ ให้คิดถึงคำสอนอันดีงามของพระพุทธเจ้าแล้วกราบ ต่อมาเอ่ยคำว่า สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนมามิ ให้คิดถึงพระสงฆ์แล้วกราบ ทั้งหมดนี้จะเปลี่ยนเป็นบทถวายพรพระอิติปิโสแทนหรือเพิ่มก็ได้ค่ะ หากกราบแบบครบแล้ว ต้องกราบ5ครั้ง โดยครั้งที่4ให้ระลึกถึงคุณบิดามารดาแล้วกราบ ซึ่งสามารถเอ่ยคำว่า ไมหังมาตา ปิตุนังวะ ปาเท วันทามิ สาธรัง ก่อนกราบก็ดี และครั้งที่5คือการระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ก่อนกราบก็ได้ค่ะ การกราบอาจไม่ต้องเอ่ยเป็นคำบาลี แต่เอ่ยเป็นคำไทยก็ได้เช่นกันค่ะ เช่น ข้าพเจ้าขอสักการะบูชาและระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ แล้วกราบ ก่อนกราบจะอธิษฐานให้ คุณพระคุณเจ้า เหล่าเทพยดาทั้งหลาย คุ้มครอง ปกปักรักษา ก็แล้วแต่ศรัทธา และมีเรื่องเล่าว่า สมเด็จพระพุทธจารย์โต แห่งวัดระฆัง มีบทสวดก่อนนอนเพิ่มคือ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ซึ่งจากเรื่องเล่าบอกว่าการสวดแบบนี้ทำให้ไม่มีสิ่งร้ายใดๆ มาทำอันตรายใดๆ สมเด็จท่านได้เลย การกราบไหว้เป็นการแสดงความสุภาพ อ่อนน้อมถ่อมตน ย่อมเป็นที่เมตตาแก่ผู้ที่พบเห็น รวมทั้งเหล่าเทพยดาทั้งหลายด้วยค่ะ ขอแนะนำสวดคาถานี้ก่อนนอน หรือตอนตื่นนอนในขณะที่ฝันร้ายก็ได้ค่ะ เป็นบทสวดที่พระธุดงค์นิยมสวดกัน ก่อนจะสวดให้ว่านะโมสามจบดังนี้ค่ะ บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วต่อด้วยบทสวดนี้นะคะ บทสวดคาถายันทุน เพื่อสิ่งชั่วร้ายอันใด สิ่งอวมงคล อัปมงคลอันใด บาปร้าย เคราะห์ร้ายอันใด ฝันร้ายอันใด สิ่งไม่พึงปรารถนาอันใด ขอสิ่งเหล่านั้น ขอจงถึงความพินาศไป ด้วยอานุภาพแห่ง พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ โดยคาถาว่าดังนี้ค่ะ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจโย จามะนาโป สกุณัสสะ สันโธ ปาปะกะโห ทุตสุปินนัง อกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจโย จามะนาโป สกุณัสสะ สันโธ ปาปักขะโห ทุตสุปินัง อกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจโย จามะนาโป สกุณัสสะ สันโธ ปาปะกะโห ทุตสุปินัง อกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ การไหว้ขอขมา7 ครั้งก่อนนอน ของท่าน สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ข้อ 1 กราบครั้งที่ 1 เพื่อบูชาและขอขมาพระพุทธเจ้า น้อมระลึกถึงคุณงามความดีของท่านที่ช่วยชี้ทางสว่างให้สัตว์โลก พร้อมสำนึกน้อมรับในสิ่งที่พระพุทธองค์ฝากเราไว้ให้ปฏิบัติได้แก่ ทาน ศีล ภาวนา ข้อ 2 ไหว้ครั้งที่ 2 เพื่อบูชาและขอขมาพระธรรม น้อมระลึกถึงคุณงามความดีของพระธรรมคำสั่งสอนที่เป็นสัจธรรมที่ช่วยรื้อถอนกิเลสให้สัตว์โลกและนำพาสัตว์โลกสู่ความสุขอย่างแท้จริง พร้อมสำนึกและน้อมรับพระธรรมที่พอจะนึกออกมา พิจารณาอยู่เนืองๆ ข้อ 3 ไหว้ครั้งที่ 3 เพื่อบูชาขอขมาพระสงฆ์สาวกผู้มีพระคุณสานต่อจากพระพุทธเจ้าในการช่วยกันนำพาสัตว์โลกสู่ทางสว่าง ระลึกถึงพระที่ท่านเคารพรักนับถือ แล้วอธิษฐานให้มาเป็นครูบาอาจารย์เพื่อปกปักรักษาท่าน พร้อมสำนึกและน้อมรับในการช่วยส่งเสริมสถาบันสงฆ์เพื่อช่วยการสานต่อศาสนา เช่นบำรุงสงฆ์น้อมรับคำสอน ทำบุญตักบาตร และช่วยเผยแพร่ธรรมเป็นต้นค่ะ ข้อ 4 ไหว้ครั้งที่ 4 เพื่อกราบไหว้บูชา ขอขมาพ่อแม่ ไม่ว่าท่านทั้งสองจะล่วงลับ หรือยังอยู่ การกราบไหว้ท่านก่อนนอนเป็นประจำจะช่วยสร้างสิริมงคลให้ชีวิต และส่งเสริมให้ผู้กราบได้บุตรที่ดีในอนาคต การงานและชีวิตส่วนตัวของผู้กราบจะเจริญรุ่งเรืองด้วยอานุภาพแห่งความกตัญญู ขอให้ท่านน้อมระลึกถึงพระคุณของพ่อแม่ในขณะที่กราบ พร้อมขอขมาท่านด้วยใจจริง น้อมสำนึกว่าจะไม่ทำความผิดต่อพ่อแม่ อีกทั้งในภพนี้และภพหน้าค่ะ ข้อ 5 ไหว้ครั้งที่ 5 เพื่อกราบไหว้บูชา ขอขมาพระสยามเทวาธิราช และพระมหากษัตริย์ เพราะท่านเหล่านี้ล้วนมีบุญบารมีในการปกปักรักษาบ้านเมือง บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้บ้านเมืองของพวกเราค่ะ จึงพึงกราบไหว้ก่อนนอนเพื่อขอขมา และขอบารมีท่านมาปกปักรักษา สร้างสิริมงคลให้ชีวิตเรา ในขณะกราบให้เราพึงน้อมระลึกสำนึกในหน้าที่ที่ท่านต้องทำเพื่อประเทศชาติ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาอนุโมทนาและคอยส่งเสริมกิจการงานของท่านให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ ข้อ 6 ไหว้ครั้งที่ 6 เพื่อกราบไหว้บูชา ขอขมา ครูบาอาจารย์ ทั้งทางโลกและทางธรรมทั้งหลาย ไม่ว่าท่านเหล่านั้นจะมาในรูปแบบไหน เช่น เป็นเพื่อน เป็นครู เป็นคนรู้จัก เป็นเจ้านาย ขณะกราบให้เราพึงน้อมระลึกสำนึกในบุญคุณของพวกท่านเหล่านั้น และขอขมาต่อสิ่งที่อาจทำผิดพลาดลงไปค่ะ ข้อ 7 ไหว้ครั้งที่ 7 เพื่อกราบไหว้ขอขมาเจ้ากรรมนายเวรทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ และเป็นดวงวิญญาณจากหลายภพหลายชาติ แม้แต่สัตว์ที่ท่านรับประทานเข้าไป และให้ท่านน้อมระลึกในความทุกข์ของท่านที่กำลังประสบอยู่ ยิ่งทุกข์มาก แสดงว่ากรรมของท่านก็ยิ่งมาก เพราะเคยทำผิดไว้มาก ตามกฎแห่งกรรม ธรรมดาของสัตว์โลกค่ะ ขณะกราบให้ท่านขอขมาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ท่านเคยล่วงเกินไว้ไม่ว่าจะในภพนี้หรือภพที่ผ่านๆมาเพื่อขออโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวร พึงน้อมสำนึกว่าจะไม่ก่อกรรมร้ายใดๆอีกตราบเท่าที่จะพยายามทำได้เพื่อไม่ให้เป็นภาระในการข้างหน้าอีก การไม่ก่อกรรมชั่วคือการไม่สร้างหนี้สินให้ตัวเองนะคะ หลังจากกราบไหว้ครบ7ครั้งแล้วให้พึงน้อมจิตแผ่เมตตาดังนี้ค่ะ พรหมโลกเทวโลกมนุษย์โลกนรกโลกมารโลกตลอดทั่วขอบรอบจักรวาลทุกรูปทุกนามจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยขอให้ทุกรูปทุกนามจงมีแต่ความสุขกายสุขใจอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยขอให้ทุกรูปทุกนามจงมีแต่ความสบายจิตสบายใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งสิ้นเทอญ อานิสงส์จากการกราบไหว้บูชาขอขมา7ครั้งก่อนนอน มีคุณประโยชน์มากถึง10ข้อมีดังนี้ค่ะ ข้อ1ส่งผลทำให้เป็นที่รักใคร่ของมวลสัตว์โลกและโลกวิญญาณทั้งเบื้องล่างและเบื้องบน ข้อ2ทำให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขึ้นยศตำแหน่งรุ่งเรืองเจ้านายเมตตา ข้อ3สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาคุ้มครองไปที่ไหนก็แคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆ ข้อ4ทำให้จิตใจแจ่มใส มีสติมีความเมตตาและมีความอ่อนโยนอยู่เนืองๆ ข้อ5ทำให้สติปัญญาดีไม่อับจนหนทาง ข้อ6ทำให้ปราศจากเจ้ากรรมนายเวรอาฆาตพยาบาท ข้อ7ทำให้มีเงินทองไหลมาเทมาด้วยอานุภาพของสิ่งทั้ง7ที่กราบไหว้ ข้อ8ทำให้ จิตใจเกิดสมาธิได้เร็วจิตไม่มีมารมาคอยทำให้ฟุ้งซ่าน ข้อ9ทำให้ปัญหาชีวิตคลี่คลายจากหนักเป็นเบา และข้อ10ครอบครัวเจริญรุ่งเรืองรักใครปรองดองกันอีกด้วยค่ะ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ จึงขอเชิญทุกท่านเชิญน้อมปฏิบัติเชิญปฏิบัติกันดูนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ ขอนอบน้อมก้มกราบ พระคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ กราบ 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 และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ